สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หกเก้าแปดห้า Tarot Studio นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะสำหรับ topic ที่จะทำขึ้นมานั้นเป็น topic ที่มีชื่อว่า เขาชอบที่คุณต่างจากคนอื่นยังไง การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบพลังงานรวมไม่ใช่พลังงานของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ขอบคุณเสมอที่คุณใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าคุณพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มกันเลย ไพ่ที่เปิดได้นะคะ จะมีเจ็ดเหรียญสิบถ้วย ควีนดาบ อัศวินไม้แปดดาบสี่เหรียญ Temperance The Star The Tower เก้าดาบ ใต้สำรับห้าถ้วย แล้วก็ Goddess Mother of the Sea นะคะ <coughs> ไพ่ใหญ่ ไพ่ใหญ่ The Temperance The Star Temperance The Star Tower เหมือนไพ่ที่เกี่ยวกับการจัดสร้างสมดุลภายใน การปรับเปลี่ยน การฮีล เยียวยา รักษาบาดแผล อาจจะเกิดจากการได้รับการกระทบกระเทือนแบบสาหัส การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มาครั้งแล้วครั้งเล่า แบบนับไม่ถ้วนจน จนกลายเป็นเรื่องธรรมดา ธรรมดาไปแล้วนะสำหรับบางพลังงาน พลังงานความสงบภายใน การปรับตัวด้วย Temperance The Star เนี่ยมีความสงบภายใน คือผสมผสานกันอย่างลงตัว แล้วก็เป็นพลังงานแบบเทน้ำลงนะคะ Temperance เนี่ยสวยมาก มีดอกบัวด้วย น่าจะเกี่ยวข้องกับพระธรรมคำสอน นำพระธรรมคำสอนมา มาฮิว มาปฏิบัติ จนกล้าแกร่งจนขึ้นมาตระหง่านได้ เจอการเปลี่ยนแปลงหลายครั้ง แต่อย่าลืมว่า Tower สำหรับนี้ <coughs> เป็น The Tower ที่ไม่ได้ถล่ม ไม่ได้พังทลายนะ แกร่งมาก ประคับประคองนะคะ เป็นคนที่ประคับประคองตัวเองอยู่ได้ด้วยตัวเอง อันนี้คือยืนหยัดด้วยตัวเองจริงๆ ไม่ใช่ของเรื่องภายนอกเลยอะที่ความแตกต่างของคุณที่เขาเห็นเนี่ยมาจากภายในล้วนๆเลยอะเกี่ยวกับการประคับประคองความรู้สึกของตัวเอง รักษาตัวเอง ด้วยตัวเองอะคุณ Tower ที่แกร่งแบบนี้นะ ไม่ใช่แบบ ไม่ได้ผ่าน เอ่อ ไม่ใช่แบบข้างในมีแตกต่างจากคนอื่น แต่ไอมีความรู้สึกว่าเหมือนกับว่า มีพลังอะไรบางอย่างที่ช่วยประคับประคองอยู่รอบๆด้วยบุญบารมีเก่าไหม ไม่ว่าอะไรจะเข้ามาในชีวิตอะเหมือนกับจะจะคิดได้จะคิดบวกจะคิดไปรอบด้าน ไม่ยอมให้ตัวเองอะ พังง่ายๆอะ มีแปดดาบเก้าดาบมาขึ้นมาด้วยอะ เหมือนคนที่เหมือนนักภาวนาคน อะไรผ่านเข้ามาในชีวิตคือไม่ได้มองเห็นแล้วท้อแต่ว่าจะเอาสิ่งที่มองเห็นนั้นน่ะ มาตีความหมาย เราได้อะไรจากสิ่งนี้ คุณมีจุดแข็งในการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะทางด้านการมองของคุณ อืม อืม อดทนเจ็ดเหรียญเนี่ยมีความอดทนมุ่งมั่น อืม อาจจะวิเคราะห์ช้านิดนึงนะคะมันเป็นเรื่องของความรู้สึกล้วนๆเลยอะ อดทนมุ่งมั่นในการหาผลลัพธ์การคิดพิจารณาอะไร แบบถี่ถ้วน เจ็ดเหรียญเนี่ยเป็นนักวอลเลย์ ยืนอยู่บนนิ้วเท้าของตัวเองที่บาดเจ็บ กว่าจะได้คือมงกุฎเนี่ยน่าจะเป็นตัวเด่นเลยนะคุณน่าจะเป็นคนที่ ทรงคุณค่านะ ในสภาวะแวดล้อมนั้นใน องค์กรนั้น เหมือนฝึกหัดเคี่ยวเข็นเข้มงวดกับตัวเองอย่างยิ่งยวดอะแต่มันต้องมีความแกร่งมาจากข้างในนะ เจ็บเท้าเจ็บน่อง คือถ้าใจไม่แกร่งอะไปไม่รอดละ อืม การทานอาหารการมีวินัยอย่างเงี้ย มีความ มีสมาธิแน่วแน่ ล้มแล้วล้มอีก พักฟื้นร่างกายแล้วไปต่อ แต่ด้วยว่า รักหรือเปล่ารักชื่นชอบ อ่ะฉันจะไปทางเนี้ยมันเป็นพลังงานของฉันนะฉันชอบแบบเนี้ยไม่ต้องไปถามใครว่า เออไม่ต้องไปฟังการตัดสินใจของใครนะแต่ว่าถ้า คุณหมอบอกว่าเอ้ยต้องพักรักษาก่อนนะพัก ไปต่อได้ใช่ไหมไปต่อได้ด้วยการที่ได้ทำอะไรในสิ่งที่ตัวเองรักอะต่อให้ต้องทุกข์ทรมานบาดเจ็บสาหัสยังไงเยียวยาตัวเองรักษาไปต่ออะ ควีนดาบแน่นอนนะเฉียบคมอิสระ ตระหง่านในความคิดของตัวเองฉันเป็นคนตรงไปตรงมาซื่อสัตย์กับตัวเอง ชอบสิ่งนี้ก็ เดินต่อเลยสิบถ้วย ต้องหาคนอื่นอาจจะบอกว่าอย่าหยุดเถอะพักเถอะพอแค่นี้เถอะอ่าเขาอาจจะเห็นแปดดาบเก้าดาบ Tower มาก่อนในตัวคุณนะนะที่คุณแบบ ได้เผยให้เขาเห็นว่าเออฉันตัวฉันผ่านตรงนี้ตรงนี้มาเดี๋ยวทีนี้จะผ่านอีกแล้วจะไปเจอ หยุดเถอะเดี๋ยวจะเป็นแบบเดิมนะ ไม่ได้กลัวเลย เพราะว่าสิบถ้วยชอบในเส้นทางนี้ยกตัวอย่างนะ เห็นนักบัลเล่ขึ้นมาเออ แล้วเป็นไพ่ที่แบบน่ายกย่องจริงๆอ่ะในการอดทนอดกลั้นใช้เวลาพิสูจน์นะความสามารถ <coughs> ซื่อสัตย์ต่อสิ่งที่ตัวเองใฝ่ฝันแล้วก็รักนะ เป็นแต่เป็นคนมีเหตุผล มีเหตุผล ที่ดีที่จะแบบเออไฟนะจะบอกว่าไฟก็ได้นะ ให้เหตุผลคนอื่นว่าทำไมนะถึงเป็นเส้นทางนี้ คือไม่ได้ควีนดาบสิบถ้วยเนี้ยมีความสุขนะไม่ได้หวั่นไหวกับสภาวะแวดล้อมภายนอก <coughs> ต่อให้ สภาวะภูมิอากาศนะ <laughs> ไม่เอื้ออำนวยก็เหอะ <laughs> ขอใช้คำนี้แล้วกัน อาจจะร้อนเกินไปนะ อาจจะฝนตกหนักมาก แต่ก็หาได้ยอมแพ้ไม่นะคะ เพราะความมี passion อยู่ข้างใน <coughs> ขออภัยโอ้ย <coughs> เสียงไม่เป็นใจเลย เป็นคนที่มีความมั่นคง มีความมั่นคงกับ เส้นทางของตัวเอง เป็นคนที่ คารวะจิตใจของตัวเองอ่ะ ไม่ใช่แค่คำว่าคารวะเลยนะ เคารพซื่อสัตย์คารวะต่อจิตวิญญาณของตัวเองอ่ะ โอ้ ไม่ได้ยอมแพ้อะไรง่ายๆเลย แต่ว่ามีความชัดเจน มีความถูกต้อง ในการดำเนินชีวิต ในการใช้ชีวิตนะ รับผิดชอบตัวเองเป็น คือไม่ได้ให้ใครมาประคบประหงมมาโอ้มาอะไรเลย ถ้าล้มเองก็ไม่เป็นไร ซดน้ำข้าวต้มเดี๋ยวไปต่อ ให้น้ำเกลือเดี๋ยวไปต่อ อย่างเงี้ย คุณ ห้าถ้วยด้วยอ่ะ แต่มันเป็นจุดเด่นในสายตาเขานะ มันเหมือนกับว่าคุณรับมือกับการเปลี่ยนแปลง รับมือกับความทุกข์ ความผิดหวัง ด้วยสติปัญญาของตัวเอง ด้วยเห็นว่าทางนี้แหละมันคือการปล่อยวางทั้งหมดอะ เออ มันเหมือนกับว่า เออ ใช่ มันเป็นความฝัน แต่ถ้าสักวันหนึ่ง ถ้า ถ้าได้ ถ้าได้ทำสำเร็จแล้วก็คือ อ๋อ มัน การที่จะไปถึงความฝันน่ะ ระหว่างทางอะ คุณได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่าง แต่ก็ไม่เคยที่จะหยุด ที่จะยอมแพ้อะ อันนี้คือข้างในของคุณน่ะ แต่ว่าเป็นอิสระอะ อิสระต่อเสียง เอ่อ คุณป้าคุณลุงข้างบ้าน หรือคุณญาติผู้ใหญ่ใดๆ <laughs> ด้วย เออ ไม่ต้องมาสนใจฉัน ไปดูแลคนอื่นเธออะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องห่วงฉัน <laughs> ไม่ต้องห่วงฉัน อืม คุณเรียนรู้จากการจากความผิดหวังความเศร้าโศกเสียใจ อย่างหนัก แต่ว่าคุณสามารถลุกขึ้นได้เพราะว่าคุณมีความยืดหยุ่นทางอารมณ์ให้โอกาสตัวเองได้ได้ลุกขึ้นหลายๆครั้ง คุณเป็นคนที่ คารวะตัวเองอะคารวะจิตวิญญาณคารวะหัวใจตัวเองให้โอกาสตัวเองได้ ยืนหยัดได้เรียนรู้ได้ปล่อยวาง งานนี้ไม่โทษใครแล้วไม่โทษตัวเองด้วย คุณละเอียดลึกซึ้งมากค่ะคุณเป็นมนุษย์ที่ละเอียดลึกซึ้งมากเลยข้างในอะแต่คุณไม่ได้เสแสร้งด้วยนะ ไม่ได้เสแสร้งว่าฉันฉันแกร่ง มันมาจากข้างในโดยที่คุณอาจจะไม่ได้มองตัวเองว่าเออนี่ฉันแกร่งเหรออย่างนี้ด้วยมั้งแต่เขามองนะ เขาเห็นความแกร่งของคุณน่ะ แกร่งแบบอ่อนโยนเดอะสตาร์คุณแบบเข้าใจสัจธรรมอย่างเงี้ยไปเลยอ่ะคุณ คุณรับมือ แบบชนิดที่แบบพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสของตัวเอง แต่ไม่ใช่ในด้านของ เอ่อ โอกาสที่จะทำให้ผู้คนได้เห็นนะมันเป็น ในนามธรรมในด้านข้างในว่า เออไม่เป็นไรการโศกเศร้าเสียใจการผิดหวังมันเหมือนกับวัคซีนที่ฉีดเข็มแล้วเข็มเล่าเข็มแล้วเข็มเล่าจน จนแบบอืม หาหาคำว่าอะไรอะ จน จนมันเกิดความสงบข้างในไหมไม่ได้อยากใช้คำว่าชินชานะ เจ็บปวดจนชินชามันไม่ใช่แต่ว่า เหมือนกับ อ่ะมันก็แค่นี้แหละมันเหมือนกับพลังงาน ความว่างเปล่า มันเกิดขึ้นแล้วมันก็ เหมือนอ่าผิวทารกน้อยที่โดนมดกัดตอนแรกๆก็จะแบบร้องไห้ปวดแสบปวดร้อน แต่พอเราแบบโตขึ้นโตขึ้นอาจจะมดกัดบ่อยแล้วทีนี้ ผิวหนังเรามัน มันไม่เหมือนเดิมแล้วอะ โตขึ้นประสบการณ์มากขึ้นพอมดกัดก็แค่ปัดออกอะคุณ มันไม่ใช่ชินชาแต่มันก็เหมือนกับว่าอ่ะ เหมือนไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรแต่เข้าใจนะว่ามี แล้วก็ไม่ได้แบบไม่ได้ไปโทษอะไรทั้งนั้นน่ะก็เหมือนกับกัดอ่ะไม่ได้ไปบ่นไปด่ามดก็เออเราคงนั่งผิดที่เองอย่างเงี้ย แปดดาบเก้าดาบ อืม คุณอาจจะ ติดกับเอ่อความทุกข์อะไรบางอย่างแต่ แม้ว่ามันจะรู้สึกแบบ แต่บางทีอาจจะเหมือนตีไปในภาพที่แบบมีห้องคับแคบคับแคบอาจจะไปอยู่ตรงนั้น บางคนนะอาจจะ อยู่ในพื้นที่คับแคบอะ แต่ พลังงานของไพ่ใบนี้คือ เฮ้ย มันไม่เปียกฝนมันก็ดีหรือเปล่าอะอย่างเงี้ยพยายามคิดหาแต่ เอ่อสิ่งที่ ด้านดีๆอ่ะด้านดีๆของ ของสภาวะแวดล้อมนั้นหาจุดดีให้ได้หา หาข้อดีในสิ่งที่แย่ให้ได้อ่ะคุณอ่ะคุณเป็นแบบนั้นอ่ะ มองเห็นแต่สิ่งดีอ่ะมันเป็นความคิดสร้างสรรค์นะมันเป็นการ นี่แหละที่เขาเรียกว่านักภาวนาหรือเปล่าคือจะมองเห็นแต่ไอ้สิ่งที่สร้างสรรค์จุดดำทั้งหมดเลยแต่ว่ายังไม่เห็นจุดขาวหรือขาวทั้งหมดเลยก็ยังไม่เห็นจุดดำอยู่ซึ่งมันเป็นเฮ้ยสวยนะเฮ้ยมันก็ดีนี่เอามันฟูแล้วมันทำให้ใจคุณนี่หรือเปล่าที่มันทำให้คุณแบบไม่ได้ห่อเหี่ยวไม่ได้ทุกข์เศร้าอะไรเลยอะ หาด้านดีจนได้ บางทีจะต้องไป <coughs> อ่าตอนนี้เรามี เงินแค่นี้นะเราไม่สามารถจะไปเช่าที่อยู่ใหญ่ๆได้ อ่ะห้องพักแค่นี้สะอาดนะปัดกวาดนิดนึงก็สะอาดเช็ดถูให้กลิ่นมันหอม มันก็เล็กนะถ้าไปเทียบกับคนอื่นแต่เราอย่าไปเทียบสิอย่างเงี้ยเราอย่าไปเทียบกับคนอื่นสิเราเทียบกับเฮ้ยเมื่อก่อนเนี่ยมันร้อนนะที่พักเก่ามันร้อนมันตากแดดตากฝน นะรั่วตอนนี้ มันเล็กแต่มันก็ ไม่ได้เปียกปอนเหมือนเมื่อก่อนแล้วนี่อย่างเงี้ย คือ คุณแบบว่า คุณหาสิ่งที่เป็นประโยชน์สิ่งที่ดีๆมาทำให้ตัวเองแบบนี่แหละที่เขาเรียกว่าพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสแต่มันไม่ใช่ในด้าน physical ไงแต่มันเป็นในลักษณะของภายในอ่ะภายในล้วนๆเลยคุณคือคือคุณมีความลึกซึ้งมากในการมอง สิ่งต่างๆความคิดสร้างสรรค์อย่างเงี้ยคุณบารมีเก่ามาเกื้อหนุนมาช่วยเหลือ อืม ไพ่ บางทีอาจจะมีอันนี้เขารู้หรือไม่รู้หรือเปล่าไม่รู้นะคืออาจจะมี เทพธิดานางฟ้าเทวดารักษาตัวนะ บุญบารมีเก่าของคุณปกปักรักษาคุณอยู่ นะ หรือ higher self นั่นแหละตัวตนข้างในคุณนั่นแหละนะของเดิมของเก่าอะ รักษาคุณอยู่ เนี่ยเทพธิดานะนางฟ้าพระแม่อย่างเงี้ย อืม บ้านเราก็จะได้ยินแบบพระแม่ธรณีเนาะแต่ไพ่นี้ก็จะเป็นเหมือนพระแม่ของมหาสมุทรพระแม่ของทะเลอย่างเงี้ยเป็น goddess นะคะเป็นเทพเจ้าเทพธิดา เป็นฝั่ง feminine แล้วพลังงานนะที่เกี่ยวกับน้ำเนาะมันตรงกับไพ่ใหญ่ The Star ที่แบบเทน้ำ Temperance ก็ปล่อยให้น้ำไหลมันแล้วก็พลังงานของไพ่ใบนี้คือเหมือนกับ ยอมรับและปล่อยวางกับชีวิตมันเป็นแบบนี้ในเมื่อเราเลือกเส้นทางแบบนี้แล้วมันก็ต้องเจออุปสรรคเจอปัญหาแหละมันอาจจะเจอบ่อยกว่าคนอื่นแต่ทำยังไงถึงจะไอ้ด้วยความที่แบบต้องกลับมายืนให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้อะมันก็เลยเป็นคนที่ต้องปล่อยวางให้เร็วที่สุด แล้วก็ ยืนตระหง่านขึ้นมาอีกยืนขึ้นมาอีกไม่ยอมแพ้กับ บททดสอบยังไงก็ต้องสอบผ่านให้ได้อะ อืม ละเอียดลึกซึ้งทางอารมณ์ทางจิตวิญญาณปกติไอ้ชอบมองอ่านไพ่แบบคุณเป็นคนที่มีหลายมิตินะในด้านนิสัยใจคอในด้านของการแต่งตัวแต่อันเนี้ย จะเป็นมิติที่แบบขนาดผู้อ่านยังแบบรู้สึกเหนื่อยเลยมันมาในลักษณะของภายใน เป็นคนที่มี หลายมิติทางอารมณ์ คือ ไม่ใช่แบบว่าอารมณ์ของคุณนะคือจับอารมณ์ได้ ว่าอ่ะความทุกข์มาอีกแล้วความเศร้ามาอีกแล้วรีบลุกขึ้นเลยเรียนรู้กับมัน ยอมรับแล้วก็เรียนรู้กับมันแล้วก็รีบลุกขึ้น แล้วแล้ว มี The Star Tower เหมือนคุณเป็นคนที่ แกร่งจากภายในจับอารมณ์ของตัวเองได้ไม่ซบเซานานเนี่ย แล้วก็ ฝึกฝนมุ่งมั่นอดทนขึ้นมาแล้ว มาอยู่จุดที่สูงสง่าได้ด้วยตัวเอง <coughs> คุณไม่ยึดติดกับสิ่งเดิมๆแต่ว่าคุณเรียนรู้นะ คุณไม่ยึดติด แต่คุณเรียนรู้ว่าอ๋อทุกเนี้ย ทำให้คุณโดดเด่นได้จะจำจะจำความ ความทุกข์เหล่านั้นได้เพื่อที่จะเอามาสร้างสรรค์มาเปลี่ยนแปลงมาผลักดันตัวเองให้ ขึ้นมาเป็น The Star Tower ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นไพ่เสียนะเพราะว่าขึ้นตรงกับอัศวินไม้ เป็นแรงบันดาลใจ นี่แหละสิ่งที่เขา เขาแบบ ชอบที่คุณแตกต่างจากคนอื่น ภายใต้เกลียวคลื่นที่วุ่นวายแต่คุณแบบ อาจจะผ่านอะไรมาเยอะดูคุณสงบภายใน เจอสถานการณ์อะไรที่วุ่นวายวุ่นวายข้างนอก แต่คุณก็ยังคงความสงบไว้แต่ไม่ใช่แบบหน้านิ่งสงบนะมันสงบจริงๆอ่ะข้างในมันสงบจริงๆมันเย็นจริงๆมันสัมผัสได้พลังงานมัน พลังงานมันหลอกกันไม่ได้นี่เขาอาจจะเดินเฉียดเดินเฉียวคุณหรือว่าพูดคุยกันแม้แต่บางที เมสเสจหรือว่าหากคนที่มีพลังงานแรงกล้านะเขาก็ยัง สัมผัสได้ว่าเออคุณเย็นจริงมันออกมาจากก่อนที่จะพิมพ์เนี่ยมันออกมาจากความรู้สึกอะ อืมถ้าถ้าคุยกันนานๆน้ำเสียงอย่างนี้ก็เหมือนกันน้ำเสียงเย็นไหม ต่อให้เจออยู่ในสภาวะที่มันน่าตื่นเต้นน่าหวาดกลัวแต่ว่า น้ำเสียงอะโทนเสียงแบบเนี้ยคือสามารถมั่นใจได้เลยว่าเอ้ยเราฝากชีวิตกับเขาได้อยู่นะอืมครึ่งหนึ่ง <laughs> ครึ่งหนึ่งเราต้องรับผิดชอบเองอะไรเงี้ย อืม ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณมากๆเลยขอบคุณทุกการติดตามไม่ว่าจะเป็นในด้านของการกดไลค์กดแชร์การที่คุณอุตส่าห์ดูโฆษณาให้จนจบแล้วก็อุตส่าห์แบ่ง Super Thanks มาให้ แต่ต้องไม่เดือดร้อนตัวเองนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณให้มาขอให้คุณได้รับกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่า ขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาไว้เช่นเคยแล้วขอให้คุณมีความอุดมสมบูรณ์พูนพร้อมทั้งด้านโภคทรัพย์และอริยทรัพย์ตลอดไป สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ